เรื่องนี้ต้องมาแซะกันนะคะเผื่อคุณอั๋นอาจจะได้ไอเดียนะคะในการที่จะแสดงความรักแท้รักจริงแล้วก็ไว้ใจนะคะเนื่องจากว่าคือมีหนุ่มกู้ภัยเนี่ยนะคะได้รับแจ้งจากครอบครัวหนึ่งเนี่ยนะคะบอกว่าช่วยกรุณานำที่ตัดแม่กุญแจ
โอ้ย
ไปตัดแม่กุญแจที่ล็อกติดอยู่กับอวัยวะเพศชายให้หน่อยหนึ่ง คุณงงไหม
ผมไม่รู้ว่าเขาใส่ยังไงเนี่ยผมนึกภาพไม่ออกแต่ ผมมีภาพให้เหรอ เลยกลัวเลยเฮ้ยอย่าตกใจนะมันเอาง่ายๆนะคือผู้ชายคนนี้เขามีเมีย
<laughs> เออ อ่ะ
แล้วเขาเลิกกันไปแล้วนะ
อ่ะ
แล้วเหมือนแฟนเขากลับมาหาที่บ้านมาเก็บข้าวเก็บของเลยสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อืม
แล้วเขาก็ตั้งใจอยากแบบอยากโชว์ให้แฟนเขาเห็นว่าแบบเฮ้ยเขารักเดียวใจเดียวเขาไม่ได้ยุ่งกับใครเลยนะระหว่างที่เลิกกันไปอ่ะ
อ่ะ ใช่
แล้วเขาก็เลยตั้งใจจะโชว์ความซื่อสัตย์ของเขาโดยการเอากุญแจเนี่ยไอ้กุญแจล็อกแบบกุญแจบ้านแบบเนี้ย
อืม อืม
ค่ะ
มาล็อกเจ้าโลกเขาไว้
อืม
ล็อก ล็อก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 
ล็อกตรงไหนอะ
ล็อกจุกกระดูกกระปูเนี่ย
คือตอนแรกที่หนูคิดภาพอะหนูคิดว่ามันมีแบบอุปกรณ์เหมือน
ล็อกแบบนี้อ่ะ
พี่ก็คิด
ตอนแบบอยู่ในหนังหรือว่าอะไรอย่างงี้ที่มันเป็นแบบ
พี่คิด โทษนะฮะขอโทษนะพี่คิดว่ามันต้องมีแบบ
กางเกงกระปิ้งอะไรอย่างงี้
มี
กางเกง
ใช่ไหม
แล้วแบบล็อกกึบกึบกึบแล้วมีฝาปิดเหมือนที่เป็นอย่างเงี้ยฮะหรือ
เออ เออเหมือนใน
ค่ะ
มีแบบเป็นอะไรอะไรว่ากันไป
หนังอ่ะเหมือนในหนังเออ
แต่นี่มันเหมือนมันหยิบตัวล็อกเปล่าๆมาแล้วมัน
เหมือนที่คล้องเดี๋ยวเหมือนที่คล้องประตูบ้านน่ะเหรอ
ผมนึกไม่ออกอ่ะ
ใช่
เหมือนที่คล้องประตูบ้าน
ไอ้ท
แม่กุญแจ
แล้วก็ล็อี่
มันเป็นตัวยูแล้ว
เหรอคะ
กงอตัวอยู่
กรึบเข้าไปอ่ะที่เป็นทองเหลืองอ่ะ
แค่นั้นเอง
คือ
แล้วมันเกี่ยวยังไงอ่ะ
ทำภาพไม่ได้ด้วยคือล็อกไว้อย่างนี้เหรอ
ก็ใช่ไงก็ต้องล็อกอย่างนั้นแหละเหรอลูกแต่
มัน
เพื่อ
ทีนี้มันกดได้ไงมันกดให้หดระยะสั้นได้ไงเพราะว่ามันต้องกดให้เพื่อที่จะไม่ให้มันหลวมจนเกินไป
พี่นึกไม่ออกเลย ก็คือแบบ
มันเล็กมากเลยนะคะ
อ่ะพูดตรงๆนะ
แม่กุญแจมันเล็กมากเลยนะ
เราแค่สงสัยในกรรมวิธีขออนุญาตอย่าหาว่าผมทะลึ่งผมแค่คิดว่าอ่ะสมมติ
ก็เกาหัวเลย
เราล็อกแขน
ล็อกแขน
ก็เสมือนว่าเขาล็อกข้อมือใช่ไหม เข้าใจป่ะ
อ่ะ
ล็อกข้อมือและนี่
อ่ะ อ่ะ
ก็ยังทำอะไรได้นะ
คือตัวแม่กุญแจถูกป่ะ
ลูกตัวแม่กุญแจที่เป็นตัวยูอ่ะ
ก็คือเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ แล้วยังไงต่อ
ก็แค่นี้แล้วล็อกเลยไงแล้วกรึบ
แล้วก็ล็อกอ่ะ
มันก็ติดอยู่อย่างนี้ไง
แต่ด้วยความรู้สึกของคนน่ะไอ้นั่นน่ะ <laughs> มันไม่ได้ข้อมือไงข้อมือมันเป็นกระดูกไง
แปลว่าคือเราไม่ได้พูดถึงของเขานะเราพูดถึงไอ้ตัวกุญแจผมว่าไอ้ตัวกุญแจนี้ต้องเล็ก
ก็หนูถึงบอกว่ามันดูเล็กมากเลยนะคะ
กุญแจใช่ไหม
มัน
ใช่
ก็มองถึงตรงนั้นได้อยู่ดีละแกกับพูดกันขนาดนี้เอางี้
ใช่ค่ะ
แต่สรุปคือเป็นอันว่ามันติดก็แล้วกัน
มันติด
มันล็อกแล้วมันติดอยู่
แล้วหาลูกกุญแจไม่เจอก็เดินไปบอกหาให้แม่บอกแม่แม่ช่วยหาลูกกุญแจให้หน่อยจะเอาปลดล็อกออกเนี่ย
คือมันกรึบเข้าไปแล้วอะกรึบเข้าไปแล้วแล้วถึงผมว่าเขาคงกดไปแล้วถึงรู้ตัวว่า
เออ
อ้าว ไม่มีหรอกกุญแจไขออก
แล้วเขาเอามากึบทำไมอ่ะเขาเอามาเล่นอย่าง
เขา
เพื่อ
เงี้ยเหรอ
บอกว่าเขาจะโชว์เมียว่า
โชว์ แฟนว่า
โชว์แฟนเก่าว่าเขาไม่ได้ไปยุ่งกับใครเลยเนี่ยเห็นไหมเขาใส่ล็อกไว้ก็อาจจะกวนๆขำๆหรือประชดประชดน่ะ
โชว์ ใช่ คือตอนนี้แบบเจ็บมากเลยนะเพราะว่าไม่สามารถที่จะหาลูกกุญแจได้แล้วนะคะแล้วก็เดินมาบอกพ่อแล้วการตัดสินใจนะมาบอกพ่อบอกพ่อครับ คือ <laughs> ผมเอากุญแจล็อกอวัยวะเพศไปครับก็คือด้วยความตกใจพ่อก็ถามแล้วล็อกไปทำไมนะลูกชายก็บอกผมทำประชดแฟนนะพ่อแฟนไม่ยอมกลับมาหาก็เลยแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงอื่นแต่ก็เลยนำแม่กุญแจมาล็อกตรงอวัยวะเพศไอ้ล็อกวันแรกแล้วยังไม่เท่าไหร่นะ
แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วบอกไปหาคนมาช่วยด่วนเลยเพราะว่ามันปวดแล้วมันบวมอยู่มากๆเลยคนนี้เขาชื่อนายเฮดนะฮะเอาชื่อเล่นไปแหละอายุ26ปีแล้วนะครับ
แต่ อ่ะ อืม
ตอนล็อกนี่คือข้ามวันเลยนะเขาใช้คำว่าล็อกข้ามวันเลยนะวันแรกยังไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับแต่ปรากฏว่าเวลาผ่านไปเนี่ยกุญแจมันบีบแน่นขึ้นพี่ว่ากุญแจไม่ได้บีบแน่นขึ้นหรอกกุญแจมันอยู่ที่เดิมแต่มันบวมแล้ว
ค่ะ
มันบวม
มันต้องเจ็บมันต้องช้ำเลือดมันไม่เดิมมันห่อเลือดหรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่
ทำให้ลูกชายก็คือแบบทรมานเจ็บปวดร้องขอความช่วยเหลือก็ขอให้โทรไปช่วยมาตัดเอาที่ตัดเหล็กออกมาแต่ปรากฏว่าไอ้ตรงที่ตัดเนี่ย ตอนที่จะตัดเนี่ยมัน เวลามันจะตัดอ่ะ
แล้วเอาในฐานะกู้ภัยที่เวลาเราต้องตัดทางเหล็ก เอานิ้วมาดิ <laughs> เอาข้อมือมาเราก็ต้องแบบ
มันต้องกึบเข้าไปข้างใต้ไง
มันต้องหาตัวรองเพราะไม่งั้นมันต้องหาตัวรองก่อนแล้วก็
มันต้องเข้าไปข้างใต้
ค่ะ
มันจะเป็นตัวคล้ายๆเลื่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ตัดเข้าไปเพื่อกึบออกมา
แล้วจะยัดเข้าไปยังไงอะคะ
แต่ไม่ถึงกู้ภัยเราก็ต้องจับไอ้นั่น ไว้ถูกไหมเพื่อตัดแล้วก็อยู่วางขาอย่างนี้เพราะมันอยู่ตรงนั้น
ซึ่งเขาบอกว่าตอนกู้ภัยจะตัดเนี่ยพยายามขนาดเครื่องมือและมืออาชีพมาตัดแล้วนะ3รอบยังไม่สำเร็จเลยแล้วเขาก็ทรมานมากคือเจ็บปวดจนไม่สามารถทนได้แล้วต้องวิ่งหนีอ่ะขนาดเขาเจ็บและอยากให้ตัดนะอยากให้ตัดกุญแจออกเขายังต้องวิ่งหนีการตัดเพราะมันเจ็บจน
เออ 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 มันบวม มันบวมมันระบมมาก
มันอักเสบไปหมดแล้ว
สรุปรู้ไหมยังไง
ยังไงคะ
ไปหาคนที่เป็นช่างกุญแจค่ะ ที่รู้เรื่องกุญแจแล้วก็ปลดล็อกจบ
สะเดาะ
สะเดาะเคราะห์สะเดาะกุญแจ
สะเดาะเขา
สะเดาะเคราะห์สะเดาะกุญแจ
สรุปก็คือเจอกุญแจเอากุญแจไขออกได้ตามปกติโดยไม่ต้องตัดนั่นเองเพราะฉะนั้น
อ่ะ เออ ใช่
อืม
อย่าเล่นอะไรพิเรนแบบนี้นี่คืออุทาหรณ์ที่ฝากกันเอาไว้ให้คิดกันแล้วกันนะครับแล้วตัวกู้ภัยเองก็บอกว่าตั้งแต่เป็นกู้ภัยมาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเคยเจอไหม
อืม ไม่เคยเคยแต่ตัดทางตรงรถชนแต่ไม่ตรงนั้นไม่เคย
แต่ว่า แต่เหตุการณ์เนี้ยพ่อเขาบอกว่าไม่ใช่ลูกชายมีปัญหาแค่แฟนอย่างเดียวแต่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ยาเสพติดด้วยจนทำให้หลอนอะไรเงี้ยแล้วก็คิดไปเองก็เลยพามาบำบัดตั้ง4
อืม
รอบแล้ว
ก็เป็นไปได้อาจจะทำให้วิจารณญาณแปลกๆไงถึงเล่นอะไรแบบนี้นะครับ
อืม ใช่ อย่าทำเด็ดขาดนะคะ
แซะให้ซีดแซะให้ซีดแซะให้แซะให้แซะให้ซีดแซะให้